เลาะอัดน้ำพี่น้องเอ้ย น้ำก็หลายแล้วแต่บ่มีกาดำ เอาอัดน้ำไว้ จังหน่อยฝนบ่ตกมาผัดสิ บ่มีน้ำดำเบิ่งให้นี่ก็บ่มีนี่มันหัวบ่นี่ น้ำพอดีดำเลยนี่ เสียดายแต่บ่มีก้านี่ น้ำพอดีดำเลยนี่ พอดีดำคัก จังซี่แหละเนาะบ่มีไผ อัดคันไห้คันนาให้กัน เฮ็ดเอาเองนะเนาะพี่น้องเนาะ มาเขาเจ้าหว่านเอา น้ำพอดีดำพี่น้องเอ้ยเบิ่ง อยากมีก้าเด้เนาะ น้ำพอดีดำคักเลยนี่ น้ำมีสุให้สุขัน พอดีดำเลยน้ำก็ได้ คะนาก็หกก็หกเลย เงียบเนาะพี่น้องเนาะเขาเจ้าหว่านหมดเลย มีแต่สาวน้อยนี่แหล้วดำเอา หมู่เขาหว่านเบิดโตผัดดำเอา มิดสมอยอยู่ เขาเจ้าแล้วปะเบิดละ เขาเจ้าหว่านเขาเจ้าก็แล้วแล้วเหลือแต่ เฮาผู้ สีดำเอานี่แหละ เขาแล้วปะเบิดแล้วทุ่งนี้เงียบมิดสมอยนะ ว่าสิหว่านคือเขาผัด หน้าโตผัดบ่งาม บ่งามคือหน้าเขา หว่านก็บ่ได้ มันเป็นนาโนนบ่แม่นนาลุบคือเขา อดสาดำไปนี่แล้ว ค่อยดำไปมันหักสิแล้ว